มีข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับกับเที่ยงวันทันข่าวชนก็จะมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับที่ตอนนี้เซียนหวยก็ต้องบอกว่าดีใจไปตามๆกันนะครับเพราะว่ามีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาควบคุมอย่างจริงจังนะครับในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ให้เกินราคาคู่ละแปดสิบบาทนะครับรวมไปถึงเรื่องของ แฟชั่นสินค้าแฟชั่นในประเภทของสินค้าต่างๆนะครับในส่วนของพาณิชย์เองก็เตรียมพร้อมในการจัดกิจกรรม Thailand Grand Sale ครับมีการลดราคาสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้จะจัดขึ้นในพื้นที่ไหนบ้างแล้วก็กำหนดการมีวันไหนที่จะจัดงานบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามถึงรายละเอียดกันนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารของเราในช่วงเที่ยงวันทันข่าวชนครับรวมส่ง เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์ข้อความของคุณนะครับแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งศูนย์ห้าห้า ครับตอนนี้เรามีของรางวัลจาก Acer มาแจกคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นเสื้อยืดสวยๆสีขาวแบบนี้นะครับใครที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ครับก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์ข้อความของคุณตามปกติในการแสดงความคิดเห็นนะครับและส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์ห้าห้า โดยวงเล็บมาว่า Acer นะครับเดี๋ยวทางทีมงานของเราก็จะจัดส่งเสื้อแบบนี้ไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะครับย้ำว่าต้องวงเล็บมาด้วยนะครับว่า Acer ครับ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์ห้าห้า นะครับส่งมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสนุกกับรายการของเราในช่วงของเที่ยงวันทันข่าวชนด้วยนะครับ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์ห้าห้า ครับเรามาดูกันที่ข่าวที่น่าสนใจอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ติดตามทุกเรื่องแน่นอนครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจในข่าวของเรารวมไปถึงการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวต่างๆในช่วงที่สองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาครับกับช่วงของวันนี้ในอดีตครับ